ยุคนี้ก็ต้องมีหลายอาชีพเป็นอาชีพเดียวไม่ได้ครับ ต้องหาอาชีพเสริม แล้วการไปทำงานต้องให้ทันเวลา สำหรับผม Hilux Revo คันนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ ผมสุชาติสมใจเจ้าของรีสอร์ทสมใจรีสอร์ทแก่งกระจานครับ อาชีพของผมหลักๆมีสวนมะนาวมีรีสอร์ทแล้วก็เป็นสจ.วันหนึ่งผมทำงานอยู่3อาชีพ เพื่อนๆก็เลยแนะนำให้ใช้รถกระบะ Hilux Revo ลองใช้ดูดีมากเลยครับ ผมชอบรถคันนี้เพราะว่าเครื่องยนต์มันแรงเครื่องอื่นๆไม่ทันจริงเขาแล้วครับ เวลาผมจะแซงรถบรรทุกผมใช้ตัว Power Mode กดปุ๊บมาปั๊บเลยครับแซงได้เร็วทันใจดีกว่ารถยี่ห้ออื่นที่ผมใช้มั่นใจเลยครับ พอเราวิ่งประมาณสัก120ผมจะกด Eco Mode ตัวนี้จะเป็นการประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเก่าผมเติมน้ำมัน300ผมยังวิ่งไปทำงานที่อื่นได้อีกหลายที่ครับ ก็ตัวนี้ประหยัดจริงๆครับ อย่างไปดูงานไกลๆเส้นทางนี่โค้งคดเคี้ยวมากขับเข้าโค้งนี่จะไม่มีการสะบัดไม่หน่วง พวงมาลัยเขาจะปรับน้ำหนักเองตามความเร็วทำให้ผมขับแล้วไม่เหนื่อย ไปสวนมะนาวเส้นทางนี้ยังไม่ลาดยางลำบากหน่อยถนนแคบทางขรุขระ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ วิ่งตกหลุมตกบ่อมันก็ไม่กระแทกขับแล้วก็ยังสบาย <laughs> ถ้าไปสวนผมก็ต้องเก็บมะนาวประมาณ500กิโล เวลาบรรทุกหนักช่วงล่างก็ยังแข็งแกร่งดีครับ อยู่ในรีสอร์ท ผมก็ได้ใช้ขนของ พวกเต็นท์ชูชีพก็ใช้รถคันนี้ขึ้นลงอยู่ประจำ ที่ผมชอบมากตรงขึ้นเนินนี่แหละ เราขึ้นทางเนินพอเบรกแล้วปล่อยแล้วไม่ไหล พอเราเหยียบคันเร่งก็ขึ้นปื๊ดเลย สำหรับคันนี้อุ่นใจ <laughs> อย่างโทรศัพท์โทรเข้ามาผมไม่ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นผมก็กดตัวรับโทรศัพท์ก็คุยได้เลยดีนะก็สะดวกอะ พอถึงเวลาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาจะมีระบบช่วยเตือนเข้าศูนย์บ้างต่อประกันบ้าง สบายชิวๆเลยครับ ตอนนี้กำลังสนใจประกันอันหนึ่ง PHYD คือถ้าเราขับรถดีเขาจะลดเบี้ยประกันให้ก็ช่วยเราประหยัดได้อีก รถคันนี้ทำให้ผมใช้ชีวิตทุกวันได้คุ้มค่า Hilux Revo ตอบโจทย์ได้ทุกด้านในชีวิตของผมครับ